อ้าวโยมอยู่ใคร
สวัส
ไม่ต้องระวังล้ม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 
สวัสดีครับสวัสดี
อยู่ใคร อยู่คนเดียวเหรอ
อ่ะ
อยู่คนเดียว
สองคน
อ๋ออาโยมนั่งนู่นไปเดี๋ยวเอาของมาให้ ไปจับดีจับดีไปจับดีจับดี เอาของมาให้เอาของมาให้
โอ้แก่แล้วก็ไม่ไหวงอกแง
<laughs> เป็นธรรมดาเนาะอาโยมนั่งนู่นละโยมโยมนั่งนี่นั่ง โยมนั่งนี่
นั่งนี่เลยครับนั่งตรงนี้เลยนั่งเลยครับ
นั่งนี่เลยโยมนั่งนี่นั่งนี่เลย
นี่มานั่งนี่ครับ
ไม่เป็นไรโยมนั่งเลยโยมนั่งโยม
ไม่ได้ลุงนั่งเลยนั่งเลยลุงนั่งเลย
<laughs> โยมนั่งนั่งนั่ง เอาข้าวมาทุ่งแล้วก็ผักอย่างละซ่องเอาผักผงตุงซ่อง ตรงนั้นอย่างหนึ่ง
อยู่วัดไหน
วัดป่าทุ่งทองวนารามครับไซโยก
อยู่ชายโยกนะ
น้อย ไซโยกน้อยครับ
เอา
วัดป่าทุ่งทองวนาราม
<laughs> อายุมากเลยอ่อนแอมากเลย
ครับ คุณตาสวมแมสนิดนึง
เอาน้ำวางล่างโยม
เอาละ
น้ำวางล่าง
โอ
น้ำวาง้ล่าง
ยให้น้ำเยอะเลยนะ
เอามาม่าวางนี่เอามาวางนี่
อย่างเจริญนะ
วางนี่
โอ้ย
เอาข้าว
สวมแมสก่อนตาสวมแมส
ครับครับครับ
ผงตุ้งมาส่ง
อายุมากเลยอย่างเงี้ยไม่ไหว
มะเขือมาส่งเลยก็ได้ครับ
ตาใส่แมสก่อน
เลย
ไม่ใส่
พอแล้วก็ได้
คาดนิดนึงคาดได้
มะเขือหมดเราหมดยังอ่ะ โอ้
เออ
วางนี่นะครับวาง นี่ผัก นม2-3 ถุงได้ครับมีชุดครัว เลย
อ๋อ
ครับโอเคแมทเนาะมีอะไรอีก
ครับ
ครบแล้วใช่ไหมอ๋อครบแล้ว เอาเสื้อผ้ามาให้โยมเสื้อผ้าคนมีอายุ เสื้อผ้าคนโตครับ
ท่านอยู่วัดไหน
ป่าทุ่งทองวนารามครับ ไซโยกน้อย
อ๋ออยู่ทางสายโยกนะก็
ครับผมไซโยกน้อยครับ
แล้วอยู่สองคนแล้ว
อะไรฮะ
ว่าอยู่สองคนเหรอ
ว่า
อยู่สองคนเหรอครับตาอยู่กับใคร
สองคนสองคน
อ๋อ
อีกคนออกไปข้างนอก
อีกคนหนึ่งใครครับลูกหรือว่าไงครับ
อีกคนออกไปข้างนอกผู้หญิงแม่บ้าน
ลูกหรือว่าไงครับแม่บ้าน
อ๋อ
ลูกมาอยู่ออกไปเอาแยกไปหมดแล้ว
อ๋ออยู่กับแม่บ้านสองคน
ครับ
อ๋อ
โอ้กินอายุมากเขาก็ไม่ไหวครับ
ตามกาลเวลานะโยมตามกาลเวลา ไปดูเสื้อผ้าเดี๋ยวดูเสื้อผ้าเดี๋ยวเสื้อผ้าไว้เนาะ
ครับ
มีเสื้อผ้าดีๆไว้นะครับ
อะไร
เสื้อผ้าหลวงพ่อให้เสื้อผ้าครับ
เสื้อผ้า
ครับ
เสื้อผ้าอะไรเหรอ
เสื้อผ้าคนมีอายุครับเสื้อผ้าเอาไว้ใส่เนี่ยแหละครับ
เออยังไงมีเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่ใช่เอามาให้ตา
ครับครับ
ไม่ได้เอาที่ตาเอามาให้ตา
ครับ
อืม
โอ้ย
มี เขาอยู่สองคนกับ โยม ฮะเอามา
โอ้เอาของมาเยอะแยะเลย
เขาอยู่กับเขาแล้วก็แฟนเขา
จะพาปากครับ
มีแฟนเข้ามีคนใช่ไหมครับ
ผู้หญิงไง
อันนี้ผู้ชายเดี๋ยวเอาเสื้อผู้หญิงมาให้แล้วก็ใจเย็น
งงกับโยม
อายุมากก็ไม่ไหว่
เสื้อผ้าคนแก
ครับ
เสื้อผ้าคนแก่ คนโตนั่นแหละผู้หญิง เอามา
ผมนี่ก็ต้อง80 กว่าแล้ว
80 กว่าแล้วล่ะครับตา
ครับ
แล้วลูกย้ายครอบครัวไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ
นะ
ลูกว่าที่มีครอบครัวแล้วไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ
มีครับอยู่ทางไซโยกไอ้อยู่ทางไอ้อะไร ม่วงเท่าก็มี
มองเท่า
แล้วไปทางอะไรทางโน้นอีก
อืม
อะไรเขาเรียกอะไรเลยม่วงเท่าแบบโน้นนะ
ห้องเท่าอ๋อ
อื
กำลังจะเนี่ยเรากำลังจะไปพอดี
ม
แยกกันไปครับ
เลย ห้องเท่า
ครับแยกๆกันไป มาหาบ่อยไหมตา
โอ้
เขามาหามาเที่ยวหาบ่อยไหม
ฮะ นะ
ว่าลูกๆมาเที่ยวหาบ่อยไหมครับ
ก็มาบ่อยเหมือนกัน
มาบ่อย
นี่ผ้าห่มใช่ไหม อันนี้ผ้าห่มนะโยมเอาไว้ห่มเนาะจนเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวเนาะ
นะครับ ครับ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ 80 กว่าครับ
80 กว่าแล้ว <laughs> อย่าเดินนะนั่นนะระวังล้ม
นะ
อย่าว่าจะเดินบ่อยเดี๋ยวจะล้ม
ครับ โอ้ยเอาของมาเยอะแยะแล้ว
ครับ
โอ้ของมาเยอะเลยครับ
ครับ
อันนี้เสื้อหล่อครับ
จะมาปากนะฮะ
อันนี้เสื้อหล่ออันนี้เสื้อผู้สาวที่สวย อันนี้เสื้อคุณลุง
โอ้โหเยอะจริงๆสมบัติครับ
ครับ ใส่ให้เต็มที่เลย
นี่ผักนะโยมเนาะผักเอาไว้ทำเนาะ
ครับครับ
ครับอ้าวยังมันฝันยืนนะครับ
ครับสมบัติครับ
โชคดีครับ ครับผมจำเริญพรครับอ่ะไปครับตอนนี้เราก็
ตาลาแล้วครับนะครับคุณตาลา
ไปกันต่อไปนะครับไปกันต่อไป ครับ ตอนนี้เราก็แจกไปเรื่อยครับตอนนี้เราแจกไปเรื่อย อ่ะไปกันต่อครับว่าจะไปอยู่ตรงไหนบ้านหลังไหนต่อครับทริปนี้ก็ แค่นี้ครับโยมขอจำเริญพรครับ ไปครับ